สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง เอมินทีวีอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาคุยถึงเรื่อง Shopee กันดีกว่านะครับ เหมือนเดิมนะครับ พอดีตอนตอนนี้ Shopee ที่ข่าวเมื่อวันก่อนก็คือมีการปลดพนักงานนะครับ ในฝ่ายที่เป็น Shopeefood แล้วก็ Shopee Pay นะครับ ก็คือลดค่า ครึ่งหนึ่งแล้วกันก็คือเหมือน ลดเพื่อไปต่อนะครับ ประมาณนั้น คือณวันนั้นน่ะที่ที่เขาประกาศว่ามีการปลดพนักงาน นะครับ ก็มีประกาศออกมาทันทีนะครับว่าประกาศนะครับแจ้งหยุดการรับสมัครบริการถามผ่านช่องทาง ไลน์ นะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนาเป็นต้นไป อันนี้ทีแรกอ่านก็เข้าใจผิดนิดนึง นะครับ เราก็นึกว่าหยุดไปเลยหยุดรับสมัครไปเลยไม่ใช่นะครับ หยุดเฉพาะทาง ไลน์ เพราะปกติแล้วอะ ครั้งแรกที่เฮียสมัครอะก็คือสมัครทาง ไลน์ แล้วเขาก็ให้ทำการอ่าเหมือนยืนยันตัวตน อ่า เดี๋ยวก่อนนะ สมัครผ่านตัวของ Google Form นะครับ แล้วก็มีการถ่ายรูปส่งให้กับแอดมิน Line OA นะครับ ที่เป็นของ Shopeefood ใน ครั้งแรกที่เขาเปิดตัวที่ประเทศไทย นะครับ เนี่ยเขาบอกว่าสำหรับไรเดอร์ที่ ท่านใดที่ได้ส่ง ที่สมัครส่งเอกสารเข้ามา ไม่มีกะไม่ และไม่มีแก้ไขสามารถตรวจสอบสถานะได้ผ่านแอปพลิเคชันของ Rider นะครับ Shopeefood Rider นะครับ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ เป็นต้นไปนั้นตลอดสิ้นเดือน แต่แน่นอน หลายๆคนน่ะนะครับ สมัครไปแล้วแล้วสั่งของไปแล้ว เนี่ยแหละ เป็นปัญหาของ Shopeefood เลยว่า บางทีอ่ะสั่งของไปแล้วอ่ะ เหมือนสั่งกระเป๋าอุปกรณ์ไปแล้วอ่ะ แล้วไม่เปิดให้เขา คืออย่างนี้มันคือมันมันมันคาบเกี่ยว มันคาบเกี่ยวระหว่างตัวของ ของที่จังหวะที่เขากำลังสมัครแล้วเขาจังหวะที่เขาปิดรับสมัครพอดี เหมือนมันเป็นสูญญากาศอ่ะ พอไป สมัครปุ๊บปิดปุ๊บเรียบร้อยจบ <laughs> สูญญากาศจบเลยกูสั่งมา อย่างที่เฮียแนะนำว่าให้ลองสั่งชุดหกร้อยห้าสิบก่อนคือชุดเล็ก อย่างน้อยก็เจ็บตัวเบาๆนะครับ นี่แล้วก็เขาก็มีแผ่นตัวของป้ายประกาศที่เป็นตัวของภาพมาให้ดูยุตินะครับ ก็คือรับสมัครผ่านช่อง ไลน์ แอดนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ หากต้องการติดต่อ หรือมีข้อสงสัยสามารถติดต่อผ่านได้ตัวของ Help Center เท่านั้น แบบ Help น่าจะ น่าจะผ่านตัวของแอปพลิเคชันนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ วันนี้ก็วิ่งทั้งวันเลย แล้วก็แบบฝนตกก็ไม่สามารถหยิบมือถือออกมาเล่นได้ นะครับ สำหรับที่อ่านไหมบ้างเขาบอกว่าสมัครผ่านฟอร์มแบบเก่าเข้ามาไม่จำเป็นต้องสมัครเข้ามาใหม่ อย่างที่บอกแหละว่ากรุงเทพจังหวัดไหนที่มันปิดแล้วอ่ะ มันก็ปิดไปเลยนะ เออแล้วมันอาจจะต้องรอแบบคนเก่า โดนแบนไปก่อนแล้วอาจจะแบบคนเก่าหลุดออกไปก่อน หลุดออกจากสารระบบแล้วเขาคงค่อยรับคนใหม่ ตอนนี้เขาก็รับต่างจังหวัดปกติเกาะสมุยก็ไปแหละ เกาะสมุยนั้นมีอะไร นะครับ ล่าสุด ล่าสุดมี นครสวรรค์นะครับ เกาะสมุย ไปไปแต่จากอย่างที่บอกว่าตอนนี้ Shopeefood ก็เปิดบริการอยู่ปกตินะครับ แล้วก็เขาพยายามทำกระชับกระชับการรับสมัครให้มันง่ายขึ้น โดยผ่านแอปพลิเคชันเหมือนหลายๆแอปอะเหมือน Grab ก็รับสมัครผ่านแอปพลิเคชัน Line Man ก็ผ่านแอปพลิเคชัน Robin ก็ผ่านแอปพลิเคชัน มันเลยทำให้แบบมันกระชับมากขึ้นโดยการที่ไม่ต้องอาศัยคนเยอะนะครับ โอเค วันนี้มาพูดให้ฟังเฉยๆจะได้คลายข้อสงสัย เฮียก็เข้าใจผิดทีแรกกันว่าปิดเลยไม่ได้ปิดนะครับ แค่เขาหยุดการรับสมัครผ่านไลน์ผ่านแบบฟอร์มแบบรุ่นเก่าเท่านั้นเองนะครับ ก็ตอนนี้ Shopeefood ไปจังหวัดไหน ก็เตรียมตัวสมัครไว้นะครับ เป็นทางเลือกให้สำหรับเรา ไรเดอร์หนึ่งคนสามารถมีได้หลายแอปนะครับ ร้านค้าหนึ่งร้านค้าก็มีหลายแอปพลิเคชัน ลูกค้าก็มีหลายแอปพลิเคชัน แล้วไรเดอร์อย่างพวกเราล่ะ จะมีแอปพลิเคชันเดียวได้ยังไง มันเป็นทางเลือกของเราครับ มันเป็นสิทธิ์ของเราที่เราจะสมัครนะครับ เราสมัครแล้วไม่วิ่งก็ได้ ก็เรื่องของเรานะครับ สมัครเขาสั่งซื้ออุปกรณ์มาทดลองวิ่ง วิ่งไม่ได้ หางานประจำแล้วก็วิ่งเสริมเสาร์อาทิตย์ครับ อย่าทิ้งเวลาว่าง อย่าทิ้งเวลาว่างให้มันเสียประโยชน์นะครับ เอามาบริการลูกค้า แล้วก็ได้เงินเป็นผลตอบแทนดีกว่านะครับ สวัสดีครับ